บทที่ 64 ฝีมือใคร โดย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี ชินคุณรู้ใช่ไหมว่าคุณมาเกาะแฟร์เวลเพื่อเปิดฟาร์มปลา ไม่ได้มาเที่ยวเล่น ซีมอนสเตอร์กล่าวขึ้น เขาใส่ใจเพื่อฟาร์มปลาและชินสือโอเอง วันหนึ่งใช้จ่ายไปตั้งล้านดอลลาร์แคนาดา กลับได้มาแต่เรือยอชต์สำหรับใช้ท่องเที่ยว ยังดีที่มีเรือหัวกว้างลำหนึ่งที่ยังเอาไปใช้ออกทะเลได้ แต่เดิมวันนี้ตั้งใจจะมาซื้อเรือประมงไม่ใช่หรือ ชินสือโอตบบ่าซีมอนสเตอร์ตอบยิ้มยิ้ม ฉันเข้าใจความหมายของนายพวกแต่นายควรรู้ด้วยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตก็คือการใช้ชีวิต ฟาร์มปลามันก็อยู่ตรงนั้นมันไม่หนีไปไหนหรอกแต่เรื่องเวลามันต่างกันควรใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเข้าไว้ ซีมอนสเตอร์แบมือยอมแพ้ใส่ชาร์ก ชาร์กหัวเราะ บอสก็อย่างนี้แหละเขาเป็นเจ้าของฟาร์มปลาสมัครเล่น ไม่ได้พึ่งพาฟาร์มปลาในการหากิน นายใช้มุมมองปกติกับเขาไม่ได้หรอก ทั้งขับรถคาดิลแลกวันเพิ่งซื้อเรือยอชต์ทอรอเลอร์มาล้านกว่า และเจ็ตสกีแบรนด์ดังอีกสองลำเจ้าของฟาร์มปลาแบบนี้อาจไม่ได้พบเห็นบ่อยในเซนต์จอห์นแต่มีเพียงหนึ่งเดียวที่เกาะแฟร์เวล ซีมอนสเตอร์ถอนหายใจยอมประนีประนอม ก็ได้งั้นมาซื้อเรือประมงวันอื่นแทนก็แล้วกัน ชินสือโอยิ้มกล่าวว่าใช้ชีวิตให้คุ้มค่าไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทำงานทำการเสียหน่อย พวกจะเลื่อนวันซื้อเรือประมงไปทำไม บิ๊กฟุตเรคอโบกใบรายการในมือพูดกับซีมอนสเตอร์ว่า ฉันจัดการหาของตามที่ฉินขอไว้หมดแล้ว เหลือแค่หาอู่ต่อเรือมาสักหลังก็เสร็จแล้ว ซีมอนสเตอร์รับใบแสดงรายการมาดูมันคือคำแนะนำการซื้อเรือที่เขาเคยบอกชินสือโอไปก่อนหน้า ซึ่งถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว การประกอบเรือประมงไม่ใช่เรื่องที่จะทำคนเดียวได้ ทั้งโครงสร้างใหญ่เครื่องยนต์หนักที่จริงจะจัดการกันเองก็ได้แต่ตอนประกอบขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องมอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญที่อู่ต่อเรืออยู่ดี เรคอช่วยชินสือโอเลือกเป็นอู่เรือชื่อดังที่สุดในเซนต์จอห์นคือ อุตสาหกรรมเรือโพไซดอน เมื่อทำตามคำแนะนำของซีมอนสเตอร์เรียบร้อย ชินสือโอจึงซื้อเรือประมงนอกน่านน้ำ 200 ตันลำหนึ่งใช้พลังขับเคลื่อนนหนู 928 กิโลวัตต์ความยาว 40.19 เมตร ความลึก 3.5 เมตร ความกว้าง 7.4 เมตร บรรทุกได้ 473 ตันน้ำหนักสุทธิ 199 ตันนอกจากติดตั้งอุปกรณ์ทั่วไปบนเรือแล้ว ยังติดตั้งอุปกรณ์สำหรับจับปลา อุปกรณ์รักษาความมสดและแปรรูปตัวช่วยตกปลาและอุปกรณ์นำทางก็แทบพร้อมออกทะเลไปจับปลาแล้ว ส่วนเรือเล็กที่ประกอบเองไม่ว่าเรือยอชต์หรือเรือประมงก็ไม่สามารถขนไปได้สุดท้ายความซับซ้อนขององค์การสร้างฟาร์มปลาก็ไม่อาจเทียบกับคอมพิวเตอร์ได้เลย มันใหญ่เกินไป ตกเย็นพวกชินสือโอกำลังเดินทางกลับบ้าน เรือเฟอร์รี่แล่นลุยคลื่นลมกลางทะเล ชินสือโอเอนตัวพิงรั้วตรงหัวเรือมองไปยังหมู่เมฆสีแดงเต็มฟ้าทางทิศตะวันตกด้วยใจนิ่งสงบ หลังมายังเกาะแฟร์เวลทุกวันเวลาก่อนและหลังเลิกงานที่คลาคล่ำไปด้วยรถประจำทาง ชีวิตเร่งรีบวุ่นวายไม่ต่างจากสงครามนั้น ดูจะห่างไกลจากเขาเสียแล้วจังหวะชีวิตของที่นี่ดูเอื่อยเฉื่อยเชื่องช้า ขนาดความเร็วในการพูดยังช้ากว่าในเมือง ชินซือโอค่อนข้างชอบชีวิตแบบนี้ทีเดียว คุณกำลังมองอะไรนะ วินนี่เอนตัวพิงรั้วเลียนแบบเขา ลมทะเลพัดผ่านเบาๆผมสีทองของเธอพลิ้วไหวตามเสื้อผ้าพัดปลิวไปมารู้สึกราวกับตัวเองกำลังโบยบิน มองสภาพอากาศนะพรุ่งนี้คงจะอากาศดีอีก ชินซือโอกล่าวพลางถอนหายใจ รู้ได้ยังไง วินนี่ถามด้วยความสงสัย ท้องฟ้าสีเพลิงยามราตรีกลาสีสำราญใจท้องฟ้าสีเพลิงยามอุทัยกลาสีพึงจำไว้พายุจะมา ชินซือโอยิ้มตอบ นี่คือสิ่งที่พ่อสอนผมไว้ไม่ผิดแน่นอน กลับมาถึงฟาร์มปลานิวเซนก็สั่งพิซซ่าชินซือโอทอดสเต็กปลาอีกเล็กน้อยบอ ทุกคนต่างหัวเราะพูดคุยกันระหว่างทานอาหาร นิวเซนรายงานเรื่องผลการสำรวจเบื้องต้นของแม็กเวลหัวหน้าวิศวกรบริษัทรับเหมาก่อสร้างเวลที่มาฟาร์มปลาให้ชินซือโอ เขาเลือกสถานที่ที่จะสร้างท่าเรือได้2ที่แล้ว ท่าเรือแบบใช้แรงถ่วงอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของฟาร์มปลา ส่วนท่าเรือแบบเสาสูงจะสร้างใหม่จากท่าเรือเก่าที่ยังมีอยู่ ทางคนงานคำนวณค่าวัสดุไว้ให้แล้ว ราคาประมาณ5 ล้าน วินนี่แลบลิ้นพูดขึ้นอย่างแปลกใจ ทำไมแพงขนาดนี้ ชาร์กที่เตรียมตัวรออยู่แล้วเขาอธิบาย วินนี่นี่คือท่าเรือนะอันหนึ่งเป็นท่าเรือแบบใช้แรงถ่วงที่มีเพียงรัฐบาลเท่านั้นที่มีกำลังพอจะสร้างไหว อีกอันเป็นท่าเรือเสาสูง500 เมตรที่สามารถจอดเรือหมื่นตันได้ ฉันไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้หรอกแค่รู้สึกว่ามันแพงก็เท่านั้นเอง วินนี่หยิบพิซซ่าชิ้นหนึ่งเข้าปากคำใหญ่อย่างสมชายแบบชาร์กกับซีมอนสเตอร์ ไม่มีการใช้มีดหั่นเป็นชิ้นเล็กกินแบบกุลสตรีแม้แต่น้อย คือว่าท่าเรือของพวกเราตอนนี้เดิมเป็นแค่สะพานไม้ที่ยื่นไปในทะเล โดยมีเรือประมงผูกไว้สองด้านแต่มันก็รองรับเรือประมงได้มากที่สุดแค่200-300 ตัน ถ้าเกิดเป็นท่าเรือแบบเสาสูง500 เมตร ก็จะสามารถสร้างกำแพงกันคลื่นตามแนวชายฝั่งได้ ที่จอดเรือที่กระจายตามกำแพงกันคลื่น ก็จะมีจำนวนและความยาวเพิ่มขึ้น ชักช่วยอธิบายเพิ่ม พูดง่ายๆ คือฟาร์มปลาจะรองรับเรือประมงได้มากขึ้นเหมือนยิงนัดเดียวได้นกสองตัวเลย นิวเซนเอ่ยยิ้มยิ้ม ชินซือโอยักไหล่กล่าวว่าไม่ดีหรือไง ในอนาคตธุรกิจฟาร์มปลาจะขยายใหญ่ขึ้น พวกเราเช่าที่จอดเรือในเซนต์จอห์นไปไม่ได้ตลอดหรอก เหมือนการตัดแบ่งเนื้อไปเรื่อยๆมีแต่จะยิ่งเปลืองเงินสู้จัดการทีเดียวไปเลยดีกว่า แต่ก่อนเมืองแฟร์เวลมีที่จอดเรือไม่พอ ท่าเรืออื่นก็ตื้นเกินไปเรือประมงหลายตันจึงจอดไม่ได้จอดได้แค่ในเซนต์จอห์นภายหลังเลยใช้เรือประมงเล็กในการจับปลาขนปลาไปมาแทน ซึ่งมันค่อนข้างยุ่งยากแต่เกาะแฟร์เวลยังไม่เคยมีฟาร์มปลาขนาดใหญ่มาก่อน และไม่มีได้โอกาสร่วมมือกับทางเรือประมงใหญ่มาก ชินซือโอกินพิซซ่าไปชิ้นหนึ่งแล้วฉีกชิ้นเล็กๆให้หูจือกับเป้าจือกิน เจ้าเด็กสองตัวแย่งกินกันอย่างตะกละตะกลาม เดี๋ยวกินเดี๋ยวกัดกันสร้างเสียงหัวเราะให้กับบทสนทนาบนโต๊ะอาหารไม่น้อย หลังกินเสร็จชินซือโอตรงเข้าห้องนอน โดยมีหูจือกับเป้าจือวิ่งดุกดิกตามหลัง แต่เมื่อถึงหน้าประตูห้องนอนทั้งสองตัวก็หยุดตรงนั้นพวกมันนั่งแลบลิ้นเลียปากกับพื้น ตาโตลอกแอโลกไปมาทำท่าทำทางน่ารัก ชินซือโอกลุ้มใจถ้าเปิดประตูเจ้าสองตัวนี้ต้องพุ่งเข้าไปแล้วพวกมันก็จะยึดห้องนอนเป็นฐานแน่ จะแก้พฤติกรรมพวกนี้อย่างไรดี เขาเดินไปในห้องนอนอย่างลังเลและเหยียบเข้ากับฉี่กองหนึ่ง น้ำมาจากไหนเนี่ย ชินซือโอพึมพำกับตัวเองอย่างหนักใจ เขามองกองน้ำบนพื้นมันเป็นทรงรีทั่วไปสีเหลืองอ่อนไม่นานเขาก็เดาออกว่ามันคืออะไร ชินซือโอกระชากประตูเปิดออกไปมอง เห็นหูจือกับเป้าจือที่นั่งตัวสั่น พร้อมใจพากันวิ่งหนีหางจุกตูดลงบันได เพราะบันไดเป็นแบบวนและค่อนข้างชันเป้าจือที่วิ่งเร็วเกินเลยสะดุดล้มกลิ้งตกบันได วินนี่ที่ยังอยู่ในห้องรับแขกเห็นเป้าจือสะดุดกลิ้งลงมาก็รีบพุ่งไปรับอย่างใจเสียลูบหัวหมาน้อยถามว่าเกิดอะไรขึ้นทูลหัวตกลงมาเจ็บไหมไหนให้ฉันดูหน่อยซิตกมาจากไหนกันเนี่ย ยิ่งเห็นเหตุการณ์ดังนั้นชินซือโอวจะเดาไม่ออกได้อย่างไรว่ากองน้ำในห้องนั้นมันคืออะไร แค่ยังไม่รู้แน่ชัดว่าฝีมือเจ้าหมาตัวไหน การที่ลูกหมาฉี่ในบ้านเป็นเรื่องพบเห็นได้บ่อยแต่เมื่อก่อนตอนชินซือโอเลี้ยงหมากลับไม่ค่อยได้ประสบเท่าไหร่เพราะทุกครั้งที่เลี้ยงลูกหมาในบ้านพ่อเขาจะสอนมันให้หัดออกไปฉี่ตรงดินลานนอกบ้านก่อนแล้ว นอกจากนี้ตามธรรมเนียมบ้านเก่าของชินซือโอเวลาเลี้ยงลูกหมาจะต้องบูชาเทพเจ้าหวังเย่หนึ่งเพื่อไม่ให้มันไปฉี่เรี่ยราด ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พ่อของชินซือโอทำซึ่งตัวเขายังไม่ได้ลองแถมก่อนหน้านี้เจ้าพวกลูกหมาลาบราดอร์ก็น่ารักกันมากพานให้ลืมเรื่องนี้ไป เรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรพวกหอมายังเล็กสามารถสอนได้แต่ถ้าขืนปล่อยตามใจจนพวกมันโตมาได้ยุ่งยากกว่าเดิมแน่เพราะพอถึงวัยสนแต่กินไม่สนขับถ่ายขึ้นมาพวกหมาจะรับมือยากมาก ชินซือโอเดินลงมาทั้งหน้าโหดโดยมีหูจือกระดิกหางตามถูไถลงบันไดมาด้วยเขายื่นมืออุ้มมันขึ้นมาแล้วไปยังห้องนั่งเล่นรับตัวเป้าจือที่วินนี่กอดไว้จับมาวางบนเก้าอี้สูงด้วยกัน เจ้าสองตัวดูจะรู้ตัวว่ามีความผิดจึงเบียดเข้าหากันพร้อมก้มหัวต่ำหูจือแลบลิ้นเลียปากเป้าจือแลบลิ้นหอบแฮกแฮกเหมือนทำหน้าทะเลน วินนี่เห็นชินซือโอท่าทีแปลกๆจึงถามเกิดอะไรขึ้นหรือ ชินซือโอชี้เจ้าเด็กสองตัวเจ้าสองตัวนี้วันนี้ตอนเราไม่อยู่บ้านพวกมันถึงกับขึ้นไปฉี่กันในห้องนอนเลย พอเห็นชินซือโอชี้นิ้วมาเจ้าลาบราดอร์น้อยทั้งสองก็พากันยืดหัวขึ้นเลียประจบเขาหางหมุนรัวจนแทบบินได้ไม่ต่างจากใบพัดเฮลิคอปเตอร์ ในใจชินซือโออยากหัวเราะแต่ยังทำหน้าทะมึงไว้เขารู้ว่าเวลานี้ไม่ควรทำหน้าใจดีใส่เด็กสองตัวไม่งั้นห้องนอนเขาได้เตรียมกลายเป็นห้องน้ำแน่จึงดึงมือกลับแล้วจัดการดีดหน้าผากใส่ทั้งสองจนหงาย เป้าจือร้อง เอ๋งเอ๋งไปสองครั้งมันลุกขึ้นหมุนไปมาบนเก้าอี้สองรอบ แต่ก็หาทางหนีไม่เจอเก้าอี้ตัวนี้สูง1 เมตร 2 ฟุตสำหรับทั้งสองตัวคงเป็นความสูงที่น่ากลัวทีเดียว บอกมาพวกนายสองตัวใครไปฉี่ในห้องนอนกัน ชินซือโอถามพลางจ้องเขมองอ เป้าจือกลอกตาลอกแอโลกหาทางหนีลงจากเก้าอี้ ส่วนหูจือยังคงยื่นหน้าแลบลิ้นเลียปากแกล้งบื้อ มองฉันแล้วตอบมาว่าฝีมือใคร ชินซือโอจิ้มหัวเด็กสองตัว วินนี่พยายามกลั้นขำขึ้นเสียงถามจากด้านข้าง ไหนใครฉี่เรี่ยราดหืม รีบแสดงตัวเดี๋ยวนี้ เมื่อโดนทั้งสองคนดุพวกมันจำต้องยอมว่าง่ายครวญเสียงต่ำ หงิงหงิง ในปากก้มหัวเบียดตัวเข้าหากันบนเก้าอี้ ทำท่าหงอยหงอยชินซือโอจับหลังคอหูจือหิ้วขึ้นมาตรงหน้า แกล้งคำรามใส่ ไหนหูจือนายเป็นพี่ชายสารภาพมาก่อนเลยใช่ฝีมือนายหรือเปล่า หูจือมองชินซือโออย่างงุนงงมันแลบลิ้นเลียปากก่อนก้มหน้างุด ขดขาป้อมๆทั้งสี่นิ่งแสดงให้เห็นความสำนึกผิด ชินซือโอคว้าเป้าจือมาอีกตัวเป้าจือร้องอย่างขัดใจตาเล็กๆสองข้างกลอกไปมาไร้ซึ่งความจริงใจแบบหูจือดูเสแสร้งมาก หลังจากสั่งสอนเจ้าสองตัวสักพัก ชินซือโอก็พาพวกมันเข้าไปในห้องนอน วางไว้ข้างๆกองฉี่นั้นมือแต่ละข้างจับหัวพวกมันไว้แล้วพูดข่มขู่ มาพวกนายเป็นคนฉี่เองแล้วยังไม่ยอมรับอีกงั้นก็มาช่วยฉันทำความสะอาดเสียเลยเจ้าเด็กสองตัวขัดขืนไม่ยอมขาทั้งสี่ยันพื้นแน่นชินซือโอดันพวกมันไปข้างหน้าทั้งสองตัวพยายามยันขาหลังไว้ให้ตายยังไงก็ไม่ยอมไปเด็ดขาดเห็นดังนั้นวินนี่ก็หลุดหัวเราะออกมาอย่างทนไม่ไหว ชินซือโอยังคงบังคับให้พวกมันอยู่ข้างกองฉี่สักพัก แล้วจึงหิ้วออกมานอกบ้านวางไว้บนพื้นหญ้าเอ่ยว่า ทีหลังจะถ่ายหนักหรือถ่ายเบาให้ออกมาข้างนอกนะ เข้าใจไหมต้องออกมาถ่ายข้างนอกเท่านั้น ทั้งสองตัวเงยหน้าจ้องชินซือโอตาโต ก่อนจะแกล้งบื้อต่อ กระรอกเสี่ยวหมิงเห็นชินซือโอกับวินนี่ออกมา จึงปีนขึ้นไปบนกิ่งต้นเมเปิลถือผลเฮเซลนัทแทะงำๆอย่างสุขใจกินไปดูชินซือโอที่พยายามสอนเจ้าลาบราดอร์สองตัวนั้นไป หลังวนไปมาอยู่สองรอบทั้งสองตัวถึงเข้าใจความหมายของชินซือโอ ครั้งที่สองจากห้องนอนไปสนามหญ้า หูจือก็ทำการนั่งยองค่อยๆเตรียมปล่อยหนักทันที เป้าจือมองหูจืออย่างงุนงงครู่หนึ่ง ก่อนเกิดการเรียนรู้แบบลูกวัวถ่ายหนักตามแม่วัวแล้วเริ่มเตรียมปล่อยหนักบ้าง 1. เทพเจ้าเตาไฟเชื่อว่าจะคอยปกปักคุ้มครองคนในบ้าน โดยตั้งเตาหุงต้มหันไปทางทิศเหนือหรือทิศตะวันตก พร้อมของบูชา